วันนี้จะทำการขอขมาพระภูมิ เจ้าที่เจ้าบ้านจะได้มีไอเดียมีหัวคิดนะคะ สร้างรายได้นะคะ ให้มั่นคงให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ วันนี้สถานที่ถ่ายทำบ้านเจี๊ยบที่ต่างจังหวัดเองค่ะ วันนี้ทาแป้งหน้าขาว หน้าขาวออก <laughs> ก็จะไหว้ขอขมาเจ้าที่ที่บ้านด้วย เราไม่ได้อยู่อาศัยที่บ้านนี้ก็นานๆมาไหว้ที เราก็มีการขอขมา เมื่อกี้ไปดูก็เห็นว่ามีตุ๊กตาตัวหนึ่งล้มอยู่ ก็เดี๋ยวจะจับ ตั้งเหมือนเดิม แต่ว่าต้องทำการขอขมาก่อน โดยว่าเจี๊ยบก็จะมีของไหว้ของใช้นะคะ ในการไหว้เจ้าที่ ใครอยากรู้ก็ตามมาดูเลยนะคะ ค่ะของที่เจี๊ยบจะใช้ไหว้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ กล้วยน้ำว้านะคะ สุกๆห่ามๆมะพร้าวอ่อนนะคะ เจียนหัวใช้1ลูก แต่วันนี้เจี๊ยบซื้อมา2ลูกนะคะ ก็เลยไหว้ทั้ง2ลูกเลย ดอกกล้วยไม้สีม่วงนะคะ2กรัมเผอิญว่าวันนี้ที่ตลาดไม่มีกล้วยไม้ขายเลย ให้แม่ช่วยถือกล้องทั้งหมู่บ้านเลยทั้งตลาดไม่มีดอกกล้วยไม้เอาดอกดาวเรืองมาแทนก็ไม่เป็นไรเพิ่มไปอีก4กรัม เพราะว่าเจี๊ยบมี2สารก็คือพระภูมิตายายนะคะ ข้างละดอกนะคะ เวลาขอนี่ก็แล้วแต่เนาะว่าใครจะ ปรารถนาในเรื่องอะไร บางคนก็แบบอาจจะชอบ เลขเด็ดสุขภาพ แข็งแรง การศึกษาเล่าเรียนนะคะ ดีการค้าการขายเจริญรุ่งเรือง โดยมากจริงๆแล้วเจี๊ยบไม่ค่อยขอเรื่องโชคลาภเท่าไหร่นั้นวันนี้เราลองมาขอโชคลาภการงานการเงินให้รุ่งเรืองกันสำหรับใครที่มีนะคะ พระภูมิตายายก็หมั่นไหว้หมั่นขอพรหมั่นปฏิบัติเรารับท่านมาแล้ว เราบูชาท่านนะคะแล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่องได้อยู่เย็นเป็นสุขในขั้นตอนการไหว้ก็เดี๋ยวเราจะต้องผ่า เจียนหัวมะพร้าวด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ ธูป10ดอกนะคะ เทียน1เล่ม เดี๋ยวเราจะจุดนะคะ เทียนกันในเวลา 9:45 นะคะ เป็นเวลามงคล ก็มาดูวิธีการไหว้กันนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงเลย รอต่อไป ป่ะ จุดธูป นั่น แมว จุจู้มันอะ ถวายน้ำ ใส่น้ำแข็งเย็นๆ คนโบราณเขาบอกว่าให้เอาน้ำ เย็นเจี๊ยบๆเลยใส่ขัน แล้วก็เอามาถวาย เจ้าที่กลางแจ้งเอาผ้าขาวปูแบบนี้แล้วก็จะมีเงินมีทองมีโชคมีลาภเพราะว่าคนสมัยก่อนใส่ทองเนาะ พอเล่าให้ฟังเพราะว่าหนูอยากมีเงินมีทองเยอะๆเอาน้ำใส่ขัน ให้เต็มจับแล้วก็เอาผ้าขาวปูนะเองจะมีเงินมีทองไม่ขาดเลยพอจับนางรำขึ้นละ
เติมเลย 500เงินทองก็จะไหลมาเทมาเต็มกอบเต็มกำ
สาธุนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีการของเราเรียบร้อยแล้วนะคะในการไหว้พระภูมิเจ้าที่นะคะวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นสิริมงคลนะคะกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะพี่ๆน้องๆที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะช่วยแชร์ให้ด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะหน้านะคะเราจะมานำเสนอคลิปอะไรต่อไปนั้นต้องคอยติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะอย่าลืมลามากินพอไหว้เสร็จแล้วนะคะของไหว้ที่ นี่นะคะแล้วก็น้ำมะพร้าวร้อนๆอย่างนี้เอาน้ำมะพร้าวมาใส่น้ำแข็ง เอาพ่อกินเลย กินแล้วเอ้าไอ้ไฟ อร่อย